สวัสดีครับ พบกับเสือเสริฐมีดเดินป่า มีดเชฟมีดครัวนะครับ วันนี้เสือนำมีดที่สร้างจากเหล็กตลับลูกปืน Japan นะครับ ผมสร้างเป็นมีดใหญ่เนาะ มี2รุ่นครับ550 กรัมราคาอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับ600 กรัมราคาอยู่ที่ 1,100 บาท เป็นเหล็กที่แข็งมากนะครับคมนะครับทนต่อแรงอัดนะครับ ผมเหมาะสำหรับการฟันไม้โดยเฉพาะเลยนะครับสำหรับมีดใหญ่เนาะ เล่มที่1ยาวอยู่ที่12 นิ้วกว้าง2 นิ้ว สัน9 มิลน้ำหนัก550 กรัมครับ สุบ สุบ สวาบ ผมจัดมากเลยนะครับมีสวยงามมากเลย เล่มที่2นะครับ11 นิ้ว6 หุนกว้าง2 นิ้วสัน8 มิลน้ำหนัก550 กรัมครับ มีค่อนข้างใหญ่นะครับ ด้ามอยู่ที่7 นิ้วนะครับผมปอกเหล็กนะครับผม ความคมของมีดนี้คือคมจัดมากเลยนะครับ12ราคาอยู่ที่ 1,000 บาทครับ เล่มที่3ถึงเล่มที่7ราคาอยู่ที่ 1,100 บาทนะครับเล่มที่3ยาวอยู่ที่11 นิ้วกว้าง 2.2 สัน1 เซนนะครับน้ำหนัก600 กรัมครับ ซุบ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  สวาบ เล่มที่3ราคา 1,100 บาทเล่มที่4 1,100 บาท11 นิ้ว2 หุนกว้าง 2.2 สัน9 มิลครับ ผมจัดมากเลยนะครับ เล่มที่5ครับ11 นิ้ว5 หุนกว้าง 2.2 สัน9 มิลน้ำหนัก600 กรัมครับ ผมจัดมากเลยนะครับ ออกแบบสำหรับการฟันโดยเฉพาะเลยนะครับ เล่มที่6ครับผม11 นิ้ว6 หุนกว้าง 2.1 สัน1 เซนน้ำหนัก600 กรัมครับ ผมหวานเจี๊ยบเลยนะครับ เนื้อของเหล็กตลับลูกปืน Japan จะแน่นนะครับผม แน่นมากเลยนะครับ ออกแบบมาสำหรับการฟันโดยเฉพาะโดยนะครับโดยที่สันหนานะครับถึงประมาณ1 เซนเลยนะครับ เล่มสุดท้ายครับ 12 นิ้ว 3 หุนกว้าง 2.1 สันอยู่ที่ 8 มิล น้ำหนักอยู่ 600 กรัมครับ คมจัดมากเลยนะครับ สวับสวับนะครับผมเล่มที่ 1 2 น้ำหนัก 550 ราคาอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับผมเล่มที่ 3 ถึงเล่มที่ 7 น้ำหนักอยู่ที่ 600 กรัม ราคาอยู่ที่ 1,100 บาท ทุกเล่มเสือแถมฝัก PVC ให้ฟรีนะครับ ส่งฟรีด้วยนะครับ เว้นแต่เป็นพื้นที่ห่างไกลหรือว่าพื้นที่ท่องเที่ยวนะครับผม สนใจติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ 0897560208 ครับ สำหรับวันนี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ